รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ด เสนอเรื่อง การไฟฟ้านครหลวงห่วงใยใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยในภาวะน้ำท่วม การไฟฟ้านครหลวงแนะประชาชน กรณีใช้ไฟฟ้าให้ปลอดภัยในภาวะน้ำท่วมดังนี้ ก่อนน้ำท่วม ปลดเมนเบรกเกอร์ ย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้าขึ้นที่สูงไม่ให้น้ำท่วมถึง ขณะน้ำท่วม บ้านสองชั้น ควรมีเบรกเกอร์แยกแต่ละชั้น ปลดเบรกเกอร์ชั้นล่าง อย่าสัมผัสสวิตช์ไฟฟ้า และงดใช้ไฟฟ้าขณะตัวเปียกหรือสัมผัสน้ำ บ้านชั้นเดียว งดใช้ไฟฟ้า และย้ายออกจากบ้าน ห้ามใช้งานปลั๊กไฟ และสวิตช์ไฟฟ้าที่น้ำท่วมถึงเด็ดขาด หลังน้ำท่วม ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ โดยช่างผู้ชำนาญงานก่อนใช้งาน ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งสามศูนย์